สวัสดีครับ มาพบกับคณิตศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ครูเจ การหารที่มีตัวหาร 2 หลักนะครับ โจทย์ของครูวันนี้ก็คือ 6,390 หารกับ 50 นะครับ เราก็ใส่เครื่องหมายหารนะครับ ก็นำ 6,390 ไว้ในเครื่องครับ 50 ก็ไว้ข้างนอก ทีนี้ ใช้หลักการเดียวกันกับการหารที่มีตัวหาร 1 หลักนะครับ แต่ตัวนี้เป็น 2 หลักคือเลข 50 นะ 50 หารทีละตัวครับ 50 คูณอะไรได้ 6 50 คูณอะไรครับ มีไหมครับ แม่ 50 50 1 เป็น 50 แล้วก็ 6 ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ใส่ 0 นะครับ แล้วใส่ 0 ตรงนี้ด้วย เพราะ 50 หาร 0 ได้ 0 นะครับ แล้วก็ลบนะครับ ขีดเส้นใต้ 6 ลบ 0 ก็เป็น 6 นะครับ แล้วดึง 3 ลงมาครับ ก็จะเป็น 63 ทีนี้ 50 คูณอะไรได้ 63 51 เป็น 50 52 เป็น 100 เพราะฉะนั้นจะเขียน 2 ไม่ได้ เพราะถ้าเป็น 2 100 จะเกินตัวตั้งนะครับ การหารห้ามเกินตัวตั้งนะครับ จะเกินตัวตั้งไม่ได้ เพราะฉะนั้นนำ 50 เป็น 50 นะครับ นะครับ บรรทัดนี้ก็คือ 50 นะครับ คูณกับ 1 นั่นเองนะครับ ทีนี้ 63 ลบ 50 ได้เท่าไหร่ครับ ก็นำ 3 ลบ 0 ได้ 3 นะครับ 6 ลบ 5 ได้ 1 นะครับ ลบกันเสร็จแล้วได้ 13 แล้ว 13 ดึง 9 ลงมา 1 ตัวครับ เป็น 139 ต้องแม่ 10 อีกหนึ่งรอบ 51 เป็น 50 52 เป็น 100 53 เป็น 150 เพราะนั้น 50 คูณ 3 เป็น 150 เราได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่า 150 เกิน 139 เพราะนั้นได้แค่ 50 คูณ 2 นะครับ 50 คูณ 2 เป็น 100 นะครับ เป็น 100 บรรทัดนี้ก็จะได้ 50 คูณ 2 นะครับ 50 คูณ 2 เป็น 100 ทีนี้ก็มาลบกัน 139 ลบ 100 ก็เหลือ 9 ลบ 0 เหลือ 9 นะครับ 3 ลบ 0 ก็เหลือ 3 ทีนี้ดึง 0 ตัวสุดท้ายลงมา จะได้ 390 ครับ ทีนี้ท่องแม่ 50 อีกเหมือนเดิมนะครับ 50 1 เป็น 50 52 เป็น 100 53 เป็น 150 54 เป็น 200 เอาแบบนี้นักเรียนเข้าใจไหมครับ หรืออีกวิธีหนึ่งท่องแม่ 5 ครับ เนี่ยท่องแม่ 5 นะครับ 5 คูณอะไรได้ 39 อันนี้ 0 เหมือนกัน เรายังไม่คิดนะครับ ลองท่องแม่ 5 5 คูณอะไรได้ 39 แต่นักเรียนอย่าคูณเกินนะครับ คูณเกินไม่ได้นะครับ 50 คูณอะไรได้ 39 5 1 เป็น 5 5 2 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 ถ้านำ5 8 40 40 สมมติ 40 ใส่ตรงนี้ เกิน 39 เพราะฉะนั้นไม่ได้ 58 ไม่ได้ต้อง 57 นั่นเองนะครับ 5 7 35 แต่เมื่อกี้เราท่องแม่ 5 เราประมาณเอานะครับ เพราะนั้นมันยังมีศูนย์อีกตัวหนึ่งอย่าลืมนะครับ ใส่ศูนย์ตรงนี้ด้วย ก็จะได้ 50 คูณ 7 เป็น 350 นะครับ 310 ทีนี้นำมาลบกัน บรรทัดนี้ <coughs> ก็คือ 50 คูณ 7 นะครับ ได้ 350 ทีนี้มาลบกัน 0 ลบ 0 เหลือ 0 9 ลบ 5 เหลือเท่าไหร่ครับ 4 3 ลบ 3 เหลือ 0 เราไม่เขียน ทีนี้หมดตัวดึงมาหรือยังครับ หมดแล้ว เพราะฉะนั้น ข้อนี้จะหารไม่ลงตัวจะเหลือเศษ 40 นั่นเองนะครับ เพราะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะได้ผลหารก็คือ 127 นะครับ เศษ 40 ทีนี้เราจะมาตรวจสอบคำตอบนะครับ ตรวจสอบผลหารว่าหรือเปล่า วิธีตรวจสอบก็คือนำผลลัพธ์นะครับ นำผลลัพธ์ก็คือ 127 นะครับ มาคูณกับตัวหารก็คือ 50 นั่นเองนะครับ ได้เท่าไหร่ ค่อยนำมาบวกกับตัวเศษก็คือ 40 ของเรานะครับ ถ้าได้ตามโจทย์ของเราคือ 6,390 แสดงว่าหารถูกต้อง ถ้าไม่ได้ตามโจทย์ของเราก็คือ 6,390 แสดงว่าหารผิดนะครับ ทีนี้เราก็ลองมาคูณนะครับ มาตรวจสอบ ทีนี้ตรวจสอบไง ครูเคยสอนไปแล้วครับ การคูณเลข 2 หลักกับเลขที่มากกว่า 2 หลักนะครับ ใครคูณแนวนอนไม่ได้ ก็ไปตั้งคูณแนวตั้ง แต่ถ้าใครถนัดแล้วคูณแนวนอนได้แล้วก็ลองคูณ มาดูครับ ขั้นตอนแรกเอา 5 คูณ 7 5 7 เท่าไหร่ครับ 5 7 35 ใส่ 5 ทด 3 นะครับ ตัวต่อไป 5 คูณ 2 เป็น 10 บวกตัวทด 3 ก็เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 นะครับ ต่อไป 5 คูณ 1 เป็น 5 บวกตัวทด 1 ก็เป็น 6 อย่าลืมนะครับ 0 ตัวนี้นะครับ 1 ตัวนำมาใส่เป็น 6,350 บวกที่เหลือเศษ 40 ของเรานะครับ 6,350 บวก 40 ก็เท่ากับ 6,390 ใช่ไหมครับ เหมือนไหมครับ ผลคูณผลตรวจสอบที่ได้ตรงกับตัวตั้งของเราไหมครับ 6,390 แสดงว่าตรงนะครับ การหาผลหาร ดังนั้นนะครับ ดังนั้น 6,390 หาร 50 นะครับ เท่ากับ 127 เศษ 40 นั่นเอง แสดงว่าเราทำถูกต้องนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ 57,951 หาร 70 นะครับ 70 ตัวนี้ก็คือตัวหารนะครับ ตัวตั้งก็คือ 57,951 นะครับ ตัวตั้งอยู่ในเครื่องหมายหาร ตัวหารอยู่ข้างนอกนะครับ ทีนี้มาดูครับ จากข้อเมื่อกี้เราได้หลักการไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูครับ 70 หารที่เราครับ 70 คูณอะไรได้ 5 มีไหมครับ ถ้าไม่มีให้เติม 0 นะครับ ให้เติม 0 ทำงี้ไปก่อน 5 ลบ 0 เหลือ 5 ต่อไปดึง 7 ลงมาครับ 70 คูณอะไรได้ 57 71 ก็เป็น 70 แล้วแสดงว่ามันไม่ได้เพราะว่ามันเกินตัวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ 0 อีก 1 ตัวนะครับ 0 อีก 57 ลบ 0 ก็เป็น 57 เหมือนเดิมแล้วดึง 9 ลงมานะครับ ทีนี้ได้แล้ว 500 นะครับ ทีนี้ของเราคือดูแม่ 7 7 คูณอะไรเอาประมาณใกล้เคียงนะครับ แต่ห้ามเกินนะครับ 7 คูณอะไรได้ 57 เราจะดูอย่างเงี้ยถ้าเอา 5 มันก็ไม่ได้นะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเอา 57 7 คูณอะไรครับ เราก็ท่องแม่ 7 ไป 7 5 3 5 7 6 4 2 7 7 4 9 8 5 16 7 9 63 7 9 63 9 เกินนะครับ เพราะได้ 63 เพราะฉะนั้น เอาเท่าไหร่ดีครับ 7 8 5 16 อ้าว แล้วศูนย์หายไปไหนแล้วครับ แล้วตัวนี้ทำยังไง เมื่อกี้เราประมาณเอาเฉยๆครับ อันที่จริงมันจะเป็นแม่ 70 นะครับ แต่เพื่อให้ง่ายเราท่องแม่ 7 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เติม 0 ด้วยนะครับ เพราะมันคือ 70 คูณกับ 8 นะครับ ถึงได้ 560 นะครับ พอได้แล้วลบกันเหมือนเดิมครับ 9 ลบ 0 เหลือ 9 7 ลบ 6 ก็เหลือ 1 พอลบกันแล้ว ดึงหลักถัดมาก็คือเลข 5 นะครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ ท่องแม่ 7 7 คูณอะไรได้ 19 7 1 7 7 2 14 7 3 11 เพราะนั้นเอา 7 คูณ 3 ไม่ได้เพราะมันเกิน 19 นะครับ ได้แค่ 7 คูณ 2 7 2 เป็น 14 เหมือนเดิมครับ อย่าลืม 0 เพราะมันคือ 70 ครับ ก็คือ 70 คูณ 2 นั่นเองนะครับ ในบรรทัดนี้ 70 คูณ 2 เป็น 140 นะ แล้วก็นำ 195 195 ลบ 100 140 5 ลบ 0 เหลือ 5 9 ลบ 4 ก็เหลือ ดึงตัวสุดท้ายลงมาก็คือเลขนะครับ เหมือนเดิมครับ แม่ 7 เหมือนเดิม 7 คูณอะไรได้ 55 แต่ห้ามเกิน 55 7 5 3 5 7 6 4 2 7 7 4 9 7 8 56 8 ไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเกิน 55 มันได้ 56 ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเอา 7 อะไรดีครับ 7 7 49 0 1 ตัวนะครับ บรรทัดนี้ก็จะได้ 70 คูณ 7 นั่นเองนะครับ แล้วก็มาลบกัน 1 ลบ 0 เหลือ 1 5 ลบ 9 ลบไม่ได้ไปยืมตัวข้างหน้าก็กลายจะได้ ตรงนี้ก็จะเหลือ 4 ตรงนี้เป็น 15 นะครับ 15 ลบ 9 ก็ได้ 6 นะครับ มีตัวอีกไหมครับ มีเลขโดดอีกไหมครับ ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็แล้วพอได้คำตอบแล้ว เราจะมาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ อ้าว ตรวจสอบ วิธีตรวจสอบคือนำผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 827 คูณกับตัวหารก็คือ 70 ข้อนี้มีเศษก็ต้องบวกเศษด้วยนะครับ บวกเศษคือ 61 ถ้าข้อไหนไม่มีเศษคือหารลงตัว ไม่ต้องมาบวกตรงนี้นะครับ ก็จะนำผลหารคูณกับตัวหารเลยนะครับ ทีนี้มาตรวจสอบคูณแนวนอนเหมือนเดิม 7 คูณ 7 เป็น 7 7 49 ทด 4 นะครับ เพราะ 4 อยู่ในหลัก 10 ต่อไป 7 คูณ 2 7 2 14 14 บวก 4 เป็น 18 นะครับ ทด 1 ต่อไปครับ 7 8 56 บวกกับทด 1 ก็เป็น 57 อย่าลืมสำคัญนะครับ 0 1 ตัวตัวนี้นะครับ แล้วมาบวกเศษก็คือ 61 นั่นเอง บวกกันได้เท่าไหร่ครับ ถ้าคนไหนคูณแนวนอนหรือบวกแนวตั้งบวกแนวนอนแบบนี้ให้นักเรียนไปทำแบบแนวตั้งนะครับ ทำแบบนี้ 827 คูณ 70 เหมือนที่ครูสอนนะครับ 0 ตัวนี้ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่นำมาคิดนะครับ ก็ดึง 0 มารอเลยนะครับ 7 7 9 ใส่ 9 ทด 4 7 2 14 14 บวก 4 เป็น 18 ทด 1 นะครับ 7 8 56 ก็เป็น 57 นั่นเองแบบนี้นะครับ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนก็ไปทำแบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ครูทำให้ดูทั้ง2แบบนะครับ ก็จะได้คำตอบเนี้ยตรงเนี้ยผลคูณตรงเนี้ยเหมือนกัน แต่เศษของเรานะครับเศษของเราบวกไปด้วยนะครับ ก็บวก 61 ไปด้วยนะครับบวกได้ไหมครับ หรือบวกแนวนอน ไม่เราก็มาบวกแนวตั้งอีก สมมติได้ 57,890 นะครับ บวก 61 นักเรียนก็มาตั้งบวกแบบนี้อีก 0 บวก 1 ก็เป็น 1 9 บวก 6 ก็เป็น 15 ทด 1 นะครับ ตัวนี้ตัวบวก 8 ไม่มีตัวบวกก็บวกเศษ 1 ก็เป็น 9 7 ก็ดึงลงมา 5 ดึงลงมานะครับ ผลการตรวจสอบได้ตรงกับตัวตั้งของการคูณของคูณไหมครับ 57,951 เหมือนกันไหมครับนักเรียน เหมือนกันนะครับ แสดงว่า การหารเราหาร
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ